Hello guys.
เราพ่อไงสัส
รถกูแรงไงรถกูแรงไง เออข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อินแบ็กไซด์วัน
เลน่าเจ็บแล้วเจ๋งเลน่าเจ็บแล้ว
ทำไมต้องย่อๆด้วยวะ
Spike planted.
ทำไมสกอร์เราเท่ากันทุกคนเลยอะ เฮ้ย เอ๊ะของฟรีอีกแล้ว
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
มันสงสัยเหรอ ไอ้เหี้ยนี่มึงเลิกเดินแบบเงียบ มึงเลิกเงียบเงียบ
กูสู้
เอ๊ะ
เฮ้ยหลังสองหลังสองเลยหลังสองเลย
One enemy remaining.
ทำไมต้องเป็นกูอ่ะ
You will not kill my ally.
Last player standing.
กูกะจะปาเตะก่อนไง
มาเราจะแบบจริงจังนะ
ได้เลยที่รักชิดจัดมาเลยที่รักได้เลย
สตีอะไรเนี่ย
ระวังระวังระวัง You auto to missile is you know to missile I love to missile it's a to missile you know to missile is a done.
แล้วหมดอะไรวะ
One
แม่มึงท่อขยะเนี่ยกู
One is a missile you know it's a bush it's a bush.
missile คือตรงไหนวะ
It's a missile say it is say it is say side
โอ้ย
Okay.
ฮอมีฮอมีฮอมีเสกเสกอยู่ฮอ เสกเขานะไอ้เฮียไม่ใช่เสกเรา
รู้ดิ
เฮ้ยเฮ้ยจำเฮียเจ๋ง
Player stand.
reload พี่ reload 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 reload
เฮ้ย
เวลาชนะพี่ชนะแล้ว
กูยิงเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้ จะรั่วตัวเองไอ้สัสไม่โดนทั้งนั้นเลย
แตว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 
ศิรการ
30 seconds left.
ภูมิบาทปุญญาติเร
Spike down A.
เอบรบมา
พี่จะไปตายดิพี่จะไปตาย
สยามิน
ไอเดี๋ยวยิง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  ขวาขวานั่นแหละขวาขวาซ้าย
มึงเล็งขวาให้กูมึงอ่ะ
ใครกูใครพี่เจมส์เนี่ยนี่กู
เอาเหรอ เอาเหรอ
อีกแป๊บนึงวอดาว
One enemy remaining. A.
เคยเห็นวะเคยเห็นวะ
Win.
Thank you
โอเค
Thanks.
เอได้เหมือนโหดอ่ะเอได้เหมือนโหดอ่ะ